นี้เราก็จะมาเล่าเรื่องผีให้ทุกคนได้ฟังว่าโรงเรียนเก่าของเราเนี่ยเป็นยังไงบ้างว่ามีผีเปล่านะทุกคนเดี๋ยวจะมาเล่าให้ทุกคนฟังนะทุกคน
คิดในใจว่าเออเขาคงไม่เห็นคลิปเราหรอกเราไม่ใช่คนดัง ไม่เห็นคลิปเราหรอกเว้ยทีนี้เราก็นั่งสองแถวไปเรื่อยๆไม่สนใจอะไรจนจะถึงบ้าน
เราก็จะ มาตอนที่ไปเข้าค่ายทุน ไป
เราก็หันไปดูที่มือถือของน้องเขา
ประมาณมันเป็นแบบ เป็นอะไรอะ
ปรากฏว่าน้องเขากำลังดูคลิปเราจัด
เป็นฐานอะไรแหละลืมชื่อแล้วล่ะถ้าเราเดินไปเรื่อยๆใช่ปะก็จะมี
จะไปเชียงรายจะไปเชียงรายแต่ยังไม่จัดกระเป๋าเลย
จ่าน่ะ คือคนที่
แล้วก็
แบบมันจะคล้ายๆรอดอแต่ไม่ใช่รอดอนะทุกคนมันจะคล้ายๆเหมือนพวกพี่รอดอ
คลิปเรานี่หว่า หันกลับไปดูที นางยังดู
เขาก็ออกมาแห่ใช่ปะพอถึง
แล้วสายตา
ไอ้จ่าคนสุดท้ายอะ
ชายที่ยืนหัวสอง
เห็นเป็นหน้าคนนี้แล้วก็จับนี้
เขาก็มองไปที่มือถือของน้องแล้วก็มองมาที่ฉันประมาณว่า
แล้วแบบ
มึงใช่ปะ
ตกใจมากเลยอะ
อะไรอย่างเงี้ย
แล้วเราก็พูดว่า
แล้วเราก็แบบเลิกลากอะแบบเฮ้ย
เชี่ยอย่างเงี้ยแล้วก็มีแบบ
นาทีเนี้ยคือเราต้องแนะนำตัวหรือว่า
ลมแบบแรงมากเลยอะพัดมาแบบ
เราทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นดีวะแต่ตอนนี้มันถึงบ้านแล้ววิ่งลงดีกว่าเราก็บีบ
น่ากลัวมากเลยอะแล้วแบบมันไม่เห็นผู้ชายของเราแล้วอะแล้วทุกคนที่มากับเราก็คือ
กดบีบแตรลงเลยจ้า
รู้สึกเหมือนกันเลยว่า
พอมันทีหลังเราก็เสียใจนะที่ทำแบบนั้นเพราะถ้าเกิดว่าน้องเขาจำเราได้จริงๆอะแล้วเขาดูคลิปของเราอะ
เขาอยู่ข้างหลัง แล้วเราก็เดินไปใช่ปะ คือแบบคือเข็ดแล้วอะเดินไปจานออกมา
เพื่อที่จะตั้งคำถามว่าเออใช่พี่คนที่นั่งข้างเราหรือเปล่าอย่างเงี้ยแล้วเราทำกิริยาแบบนั้นมันไม่น่ารักเลยอะเราน่าจะยิ้มให้เขาแล้วบอกอีชอบคลิปที่เปล่าเราว่าไงหยุด
แห่ใช่ปะ ก็ไม่กลัวแล้วเขาก็บอกว่า โหอดสนุกเลยพวกเธอไม่ตกใจอย่างเงี้ย
ยอดเลยอย่าลืมกดติดตามพี่นะเว้ยอะไรเงี้ย
พอพูดเสร็จใช่ปะ
คือเราควรจะทำแบบเนี้ยแต่เรากลับวิ่งลงอะมันเป็นกิริยาที่หยิ่งมาก
บอกว่า เฮ้ยพวก ไปหกคน
ถ้าเกิดว่าน้องดูคลิปนี้อยู่พี่ขอโทษนะคะ
หกคนพวกเธอกลับคน กลับฐานเลยละคือ
พี่ไม่เคยดังอะพี่ก็ไม่เคยคิดว่าตัวเองดังอะแต่สรุปนี่คือพี่ดังแล้วใช่ไหม
เราลืมบอกไปว่าเรามากันห้าคนนะทุกคน รวมเราด้วยกับน้อง
พี่ดังแล้วใช่ปะ
ก็เป็นห้าคนนะทุกคน
โอเคถ้าเกิดว่าดังแล้วเดี๋ยวต่อไปเนี้ยจะอาบน้ำแปรงฟันให้บ่อยขึ้นเป็น
คือแบบ เราก็แบบไม่กล้าพูดให้จ่าฟังอะ
วันละครั้งก็ได้อะ
แล้วก็
จากที่เคยวันเว้นวันแต่คลิปเนี้ยอยากจะมาขอโทษน้องพูดสองแถวจริงๆคือว่า
หันหลังไปเอ้ยไม่ใช่ไม่ได้หันหลังดิแล้วก็ จ่าเขาบอกว่า ต่อแถวกันรอเพื่อนด้วย
ตอนที่พี่ไปเที่ยวเชียงรายกลับมาแล้วพี่นั่งสองแถวแล้วกลับบ้านทีเนี้ย
ก็หันหลังไป ทั้งห้าคนเลย มันแบบ
มันมีน้องคนนึงอะค่ะนั่งอยู่ข้างๆแล้วเขาก็เล่น
เป็น
TikTok อยู่
ผู้ชายไม่ได้ใส่ชุด
เราก็รู้ว่าเขาเล่น TikTok เราก็ยังดูว่า
ลูกเสือ
พวกเล่น TikTok อะไรอย่างเงี้ย
แบบ ใส่ชุดเป็นกางเกง
คิดในใจว่าเออเขาคงไม่เห็นคลิปเราหรอกเราไม่ใช่คนดัง
ยีนขายาว หุบ
ไม่เห็นคลิปเราหรอกเว้ย
เท้าอะหุบเท้าทั้งสองข้างเลย
ทีนี้เราก็นั่งสองแถวไปเรื่อยๆไม่สนใจอะไรจนจะถึงบ้าน
แล้วก็ไม่ใส่เสื้อตัวดำสูง
เราก็หันไปดูที่มือถือของน้องเขาปรากฏว่าน้องเขากำลังดูคลิปเรา
แล้ว เขาก็แบบ แล้วแบบตอนนั้นไม่ต่อแถวแล้ว
จะไปเชียงรายจะไปเชียงรายแต่ยังไม่
คือ วิ่ง วิ่งเลยวิ่งจนสุดทางแล้วแบบ
ยังไม่ได้รับการยืนยัน
ได้ยินอีกทีแบบ
ดาวดวงนี้มีชื่อแปลกๆมาคีมาคี
เป็น จ่าเขาแบบ อุ๊ย กรี๊ดอะทุกคนกรี๊ดอะ
มันเป็นดาวเคราะห์แคระที่ได้รับการยืนยันแล้ว
กรี๊ดแล้ว
มีเส้นผ่านศูนย์กลาง
กรี๊ดแล้ววิ่งมาแล้วแบบเห็นเป็นผู้ชายตัวโตๆที่เราเห็นใช่ปะ
1,420 กิโลเมตรในที่สุดเราก็เข้าใกล้อาณาเขตของเรา ดวงจันทร์และลูนาตามที่นักดาราศาสตร์
วิ่งตามมาด้วย
ว่าด้วยเรื่องอยากฟังวีรกรรมสมัยแม่เรียนรอดออีกจังเลยค่ะเล่าหน่อยสิได้แน่นอนค่ะได้
ตอนนั้น ตกใจมาก คือเรื่องเราก็อาจจะ ออกสั้นๆหน่อยนะทุกคนแต่เราก็ เล่าให้ฟังเฉยๆว่าเดี๋ยวมีวิดีโอที่เกี่ยวกับเรื่องผีเราจะเอามาเล่าให้ฟังนะทุกคน บายบายอย่าลืมกด ไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องพี่อาร์ตด้วยนะ